อยู่กับวิโก้เครื่อง 3,000 นะครับผมนี้ คันนี้มีทุกอย่างเดิมแหละนะครับ เป็นตัวสูงยางใหญ่ นะ ลูกค้าไปเปลี่ยนหัวฉีด 947 มา 947 เคย remap กับเราไปแล้ว นะครับผมพอเปลี่ยนหัวฉีด 947 ปั๊บ ควันเยอะนะครับ boost ฟาดเกิน ก็เลยมาจูนเก็บใหม่ อันนี้ลองรถเรียบร้อยแล้ว boost 18 ไม่เกิน อัตราเร่งดีชัดเจน นะผมแล้วก็ควันไม่เยอะตอนขับนี่บางๆเลย เดี๋ยวมาดูบ้านตาลน้อยเอาเลย นี่ควันสวยๆบางๆนะครับผม ไม่ท่วมไม่จุกครับผม วิโก้ 3,000 นะผมคันนี้โบเดิม จบสวยๆครับผม สรุปวันนี้โดยรวมจูนเก็บนะ แล้วก็ได้เป็นการ up step ในตัวเลย เป็นไงขับดีไหม
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ยางใหญ่แต่โคตรซิ่งอ่ะ อันนี้ยางความสูงนี่70เนาะ
70
หน้ากว้างเท่าไหร่
265 70
265 70ขอบ16โอ้โห
ขอบ16
ตัวสูงยางใหญ่ อันนี้คัดเลยนะ
TC ครับไปเปลี่ยนมา
T4 ผ้าผสมเนี่ยนะ
ครับผสม
ดูท่าแล้วถ้ามีโบสักลูกนี่ลื่นแน่นอน
ยังไม่อยากทำ
ยังไม่อากอัพโบเดิมขับสนุกจี๊ดจ๊าดครับ
ยาวๆดีกว่า จี๊ดอยู่ครับ
โบเดิมเนี่ยขับสนุกจี๊ดจ๊าดละ จี๊ดจ๊าดที่สุดละมันเป็นแปรผัน ติดบูทไวเต็มไว โดยรวม
บูทไม่ไหลถือว่าสวย ไม่สวิง
บูทก็18 19แล้วก็เนียนๆ ไม่จุกด้วยควันก็ไม่จุก ตอนขับตอนแซงก็บางๆ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้า โดยรวมวันนี้ happy นะครับผม
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ